สวัสดีครับทุกคนมาอยู่กับช่องตะวันกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมนี้นะครับ นี่ The Batten The Batten Cat นั่นเอง แล้วเดี๋ยวถ้าใครไม่รู้จักเกมนี้นะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูมันจะเป็นแบบแมวต่อสู้กันอะแมวต่อสู้กับโมโนเกะรอผมเพิ่งผมเข้าไปแล้ว แล้วรอมาโหลด ว้าว loading เฮ้ย loading นาน นี่เนี่ยเฮ้ย มันให้มันบอกว่าอะไร อ๋อ โอเคไป เกมนี้คือมันสนุกมากเคยแตงพี่แตงฟอร์ชิงเคยเล่นไปครั้งหนึ่งแล้ว แต่นี่ผมเพิ่งเล่นด่านหนึ่งเลย นานมาก กว่าจะได้เล่นวาเววาเซกาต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 าวาโอ้ นานนานนานจัง ตัดต่อก่อน อ่าสำหรับตอนนี้มันก็ใกล้เสร็จแล้ว โอ้ เมื่อกี้อุตส่าห์ตัดต่อไปยังไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ย นานชิบเป๋งเลยทำไมนานจังทำไมนานนานจัง เห็นอะไรเกิดขึ้นไหมทุกคน เห็นอะไรเกิดขึ้นไหม เห็นอะไรเกิดขึ้นไหม มันลบออกไปหมดเลย ผมแค่ล้อเล่น นานอ่ะทุกคน ตัดต่ออีกไหมเออตัดต่ออีกตัดต่ออีกอ่ะเวลาว่าโคตรไวอู้นานมากทุกคน อ๋อได้แล้วได้แล้วนานชิบเป่งเลยกว่าจะได้เล่นเดสักได้เล่นไหมเนี่ยวันนี้เออ ถ่ายคลิปจะได้เล่นไหมเนี่ย โอ้นานมากทุกคนเกมนี้ ทุกคนพอลองโหลด The Batten Cat มาเล่น โอ้โห รอ รอนานมาก เลยแหละ จะเป็นลมแล้ว นอนรอแล้วกัน โอ้ยต่อสามชั่วโมงผ่านไป ได้สักที เข้าได้แล้วทุกคน มาละ loading โอ้ยยังมันจะมีโดด loading มาแล้ว อะไรเนี่ยเฮ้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 ยตกใจหมดตกใจโอ้ย next เกมเนี้ยมันเป็นเกมที่ผมชอบมาก แป๊บนึงนะ อ๋อ ยังอยู่ยังอยู่ มันให้ทำอะไรอ่ะ อ๋อ connecting เริ่มเล่น โอเค อะไรให้มันให้ใส่ กดมั่วๆไปแล้วกันผมจำไม่ได้ อันนี้พอจำได้อยู่สิบสองผมเกิดนะ โอเค เอายังโอเคไม่ได้ ต้องทำอะไร โอเคแม่ โอ้ ให้เขียนเยอะเหลือเกิน เย็ด ไปเลย เกมนี้เป็นเกมที่ผมชอบที่สุดในโลกและใครส่งอะไรมา ต้นน้ำอีกแล้ว ยิน ความคิดเห็นเยอะจริงเลย ไอแมว วันนี้ผมจะถ่ายสิบนาทีมั้ง อ่ามันจะเป็นแบบรักษาป้อมอะ รู้แล้ว จริงๆผมรู้หมด มัน มัน มันแกล้งทำเป็นเราไม่รู้ <laughs> ต้องรอเงินเต็ม เนี่ยมาแล้ว เรารู้แล้วนะ ไม่ต้องบอกหรอก ห้าสิบบาทมาเลยเว้ย อิดตด อ๋อ ป้อม ผมเพิ่ง ป้อมมันสามารถไอ้นี่ได้ สามารถยิงได้ด้วย เพื่อนมาอีก มาเยอะๆเพื่อน สนุกเหมือนกันนะทุกคน ว้าว โอ้ เท่อะ เมื่อไหร่จะพังป้อมได้ ชีวิตมันลำบากมาก ทุกคนชีวิตมันลำบากมากทุกคน เฮ้ย เราจะพังป้อมได้แล้ว แมวเป็นล้านตัวแล้วทุกคน เอาอีก โอ้ แมวเยอะจัง งำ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  โอ้โห มาเยอะมากตอนนี้ โอ้โห ต้น ต้นน้ำอย่าลืมไปลองเล่นนะ ต้องพิมพ์ว่า The Battle Cat สนุกมาก มันจะเป็นแบบ เป็นแบบรักษาป้อมอะ เราสามารถเอาแมวไปลบได้ เอาแมวมาอีก โอ้ย ชนะแล้ว ง่ายอ่ะ <laughs> โอ้แล้วมันก็ easy ด้วย มีแมว มันมีให้ซื้ออย่างอื่นบ้างไหมเนี่ย อืม เราไม่บายอะไรทางนั้น อืม อะไรขึ้นมาเยอะ อัปเกรดดีกว่า อะไรนี่ เราจะไม่ซื้อตัวอะไร เข้าร้านค้าก่อน ผมจะไม่บายอะไร ผมจะอยากเล่น ผมจะเล่นต่อ นะ ผมจะเล่นต่อนะทุกคน อืม The Battle Begin งานต่อไปจะเป็นไงนะฮะ ฝั่งฝ่ายนี้มาโคตรเร็ว มาด้วยสิ อัปเกรดเลย เฮ้ยมันมีตัวงูมาด้วย โอ้โห คุณทำทำมาดีมาก โอ้ my god ตอนนี้สู้อย่างดุเดือดเลยทุกคน ไปเลย ไปเลยเพื่อนรัก อัปเกรดสิ เงินเหลือน้อยละ เมื่อไหร่ป้อมมันจะพัง เลเวลห้าแล้ว ฝั่ง ฝั่งนู้นไม่ได้แอมหรอก <laughs> easy มาก แม่เกลียดอะไรทั้งนั้นอะเล่นต่อ เกมนี้สนุกมาก มีความสุขด้วย เฮ้ย อันนี้อะไรอะโอ้โห เป็นเมืองเลยเออน่าอิจฉา มาก่อนเลยแมว ตอนนี้ยังไม่ค่อยดูเดือด เพราะแมวมันน้อย <laughs> อัพเลย เงินขึ้นน้อย เริ่มดูเดือดนิดนึงแล้ว ไม่ได้แอมหรอก <laughs>